คนแถวนี้นะครับ แต่ว่าเผอิญมาทำงานที่จังหวัดบุรีรัมย์ ก็รู้สึกประทับใจ ขอบคุณร้านแก่งจันทร์นะครับผิดพลาดการใดขออภัยด้วยครับ ผลงานเพลงเก่าๆของคาราบาวครับ
มาฟังกันฮิตเพื่อนนิสิตนักศึกษาผมมีปริญญาจบมหาวิทยาลัย เราเรียนจนจบตั้งแต่ตะวันออกเฉียงใต้มาทำงานรับใช้คนตะวันออกกลาง จึงแย่งแข่งขันหางานทันทั้งวันมาเป็นเวลาหลายปี มนุษย์โลกนี้ช่างดิ้นรนสวนสาย มนุษย์โลกนี้ช่างดิ้นรนสนสายไม่มีเงินก็อดตายไม่มีเส้นก็อดงาน ก็เก็บภาษีมาสอนเป็นภาษาจากเมืองไต่ขึ้นมาจากเมืองเหนือลงมา มาสร้างเป็นตึกอีหลังโตสูงใหญ่มีน้ำมีไฟมีติดแอร์ให้เรียน มาซื้อกระดาษพิมพ์เป็นใบปริญญาแจกใจนักศึกษาตามมหาวิทยาลัย เราเรียนจนจบมีแค่กระดาษหนึ่งใบ เราเรียนจนจบมีแต่กระดาษหนึ่งใบไม่มีการเมืองไทยจำใจต้องจากจอ ไม่อยากก็ร้อยอยากก็ร้อย
พอไหม ถามแค่นั้นพอไหม พอไหมเนี่ยสำหรับ
แดดร้อนร้อนนอนใต้ต้นกระบองเพชรตัวเป็นมันเป็นเม็ดมันเพชรกันโดนรีบรี มองหาพื้นดินก็มีแต่หินกับทรายมีแต่อูฐกับควายที่คนไทยถูก คนมีปริญญายังไม่รู้ว่ามันทำเพื่อคนอดมือกินมือจะมีความหวังอะไร
ขับรถได้ไหม ไม่ได้
ฉันคิดถึงบ้านแค่ตัดยาง
ขับ
ฉันคิดถึงบ้านแค่ตัดยางก็พอกินมันอยากจะขี่เครื่องบินกลับปากใต้บ้านนา ไม่อยากอะไรอยากอะไร เอ้ยมีปริญญาสัมพือพอเรียนจบแล้วหรือบินพื้ไปเมืองไกล มันคิดถึงแกงพุงป้าน้ำชุบแมงดาพัสตอเอานั่งลูกนั่งจ่อลูโอลาเมืองใต้ ทั้งเพื่อนฝูงมากมายอยู่หาดใหญ่ปัตตานีสงขลานครศรีไปทั่วแคว้นแดนใต้ ฉันนี้มีแต่ท้องเลทราย รอบตัวฉันนี้มีแต่ท้องเลทรายมองไปทิศทางใดก็มีแต่ทรายมีแต่ทรายไม่อยากอะไรอยากอะไร รอยเขียงหู้
จัง ร้ายสวยมาก